สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ Monkey King นะครับ หรือว่า 121B เป็น skin หงอคงเนี่ย Monkey King เนี่ย ซึ่งวันนี้มาชมคุณเก่งครับ The Returner นะ ส่งเข้ามาโดยที่ map นี้เป็น map เหมือง คุณเก่งเกิดทางฝั่งเหนือ มาเล่นตรงกลางวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้ก็ซัด EBR 90 ไป 1 นัด ในเกมนี้อยู่ในห้อง tier 9 tier 10 ไม่มี arty ด้วย ยึดจุดตรงนี้แล้วก็ดักยิงกับกริล 15 ซัดเข้าไป 1 นัดได้ track แล้วเพื่อน kill ไปเรียบร้อยชะโงกมาฝั่งนี้มีอูเดส 16 แต่ว่ายิงเด้งครับ คันนี้เป็นรถที่ดีมากนะ ถ้าใครเล่นมุมกด-5ได้นี่คือ โอเคมากเลย โหลดเร็วคม DPM ดีมองดีดีหมดทุกอย่างกรอกเกลอะใช้งานได้ดีนะครับ น่าเล่นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็น Monkey King ก็คือมีลาย 3D มาให้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ สวยไม่สวยแล้วแต่คนชอบเลย ด้านลายหนึ่งครับ ทางฝั่งตะวันตกนี่ ไม่มีคนเล่นเลยนะครับ คุณเก่งก็ระแวงนิดนึง แล้วก็ โยกออกมาเล่นลายหนึ่งเลยครับ ความเร็วความคล่องตัวดีนะครับ คุณเก่งใส่อุปกรณ์มา 3 อย่างเป็นปรับเสถียรชมพู พัดลมแล้วก็โหลดเร็วม่วงนะครับ วิ่งมาเจอกับ T54 จอดนิ่งๆคาอยู่พยายามจะเอาแท็กแต่ว่าไม่ได้ครับ ยังดีว่ายังบล็อกได้อยู่ เห็นหัวโผล่ตัวรถโผล่อยู่หน่อยนึงไม่โดนครับ จะโง่ออกมาฝั่งนี้เห็นกับ E77 หนึ่งนัดข้างป้อมเข้าไป อีกสักนัดเพจล่างแต่ยิงไม่เข้านะ ความเร็วความคล่องตัวดีมากนะครับ เดินหน้าถอยหลังนี่พริ้วเลย ทำ side scape ออกมามอง T54 แม่ขยับออกมาแล้วก็ไฟติดครับถอยครับ T54 อยู่นี่ครับ
内侧履带断了，我们未能穿透他们的装甲。
โดนยิงเข้ามา อย่างดีว่าโดนแค่ track เหลืองๆ ทำ side scape ออกมานะ แล้วก็เอาลูก HEAT ยัดหน้าไปเลยครับ
我们重创目标。
410แล้วบล็อกได้ด้วย ลูก HEAT ก็เจาะดีมากนะ เก่งขยับออกมาอีกทีหนึ่ง E77 ครับ
敌方装甲被击中。
เจาะเข้าไป 414 E77 คันเดิม รอเป้าหุบแล้วซัดครับ
目标被击中，
389ตรงนี้ก็ยิงฟรีครับเพราะว่า T54 นี่ขยับออกไปแล้วนะ
敌方装甲被击中，
อีกสัก2นัดสำหรับ E77 เพจล่างครับ
我们重创目标。
404อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับแต่ว่า T54 นี่ขยับมามองฝั่งนี้นะ
敌方坦克被击毁。
โดนเห็นครับแต่ไม่เป็นไรครับ พริ้วอยู่แล้วถอยเร็วอยู่แล้ว หนูพยายามจะยัดหน้าแต่ว่าไม่เข้านะ
目标未被击穿。
ทางซ้ายยังมีอีมิว2แต่ว่าคุณเก่งขยับลุกคืบขึ้นมาครับ กะว่าจะมาเก็บ T54 เลย เห็นอีมิวอยู่แต่ว่าวิ่งอยู่เห็นเต็มตัวครับจอดยิงสักหน่อยครับได้มา
我们重创目标。
388ตรงนี้เล่นได้อยู่ครับทำใช้สเคปโดนยิงสวนครับ
敌方装甲受损。
398ครับสวนไปอีกที โหลดเสร็จแล้วก็ทันครับ 403แล้ว
目标被击中。
T54 อยู่ด้านหลัง หันมาเล่นกับ T54 ครับ
击穿。
397โหลดเร็วมาก โหลดเร็วมากแล้ววิ่งปรีเข้าไปเก็บครับ เรียบร้อยครับนิ่มๆครับ2คิวไป
弹无虚发。
ดันขึ้นมาครับให้สุดลาย ฝั่งตรงข้ามนี่กองกันอยู่แถวแถว F5 F6 G5 G6 นะ ขึ้นมาเห็น277 1นัดเข้าไปครับ
我们重创目标。
อีกสักนัดได้ track
致命一击！
แต่ว่าไม่ได้ damage แม่ ตรงนี้ครับ IS-7
跳弹！
พยายามจะเล็งด้านล่างแล้วแต่ว่าน่าจะไปโดนด้านบนนะเจาะไม่เข้า อ่ะนัดนี้เข้าครับ 386 VC 55 461 นะ
敌方装甲被击中，目标被击中，
ยิงง่ายกว่าครับ อีกสักนัด เรียบร้อยครับ เก็บไป 3 kill ครับ
敌方坦克被击毁。
E3 อ้าว IS-7 IS-7 เบี้ยวมานะ
跳弹！
แหมยิงไม่เข้านะด้านข้าง ด้านหน้าก็ไม่เข้าครับเพราะว่าใช้ลูก
我们未能穿透他们的装甲。
APCR แล้วก็ระยะมันไกลขึ้นก็เจาะเกราะอาจจะน้อยลงนัดนี้เข้าอยู่ครับ
敌方装甲受损。
401 หัวแท็กครับ เข้าแน่ๆครับ
敌方装甲受损。
423 โอ้โหอย่างนี้ซอยยับ E3
敌方装甲被击中。
391 อีกสักนัด
目标被击中。
385 แล้วเพื่อนเก็บไปเรียบร้อย เดินซอยเป็นว่าเล่นนะ บุกดันเข้ามาครับ ด้านหน้าตรงนี้เป็นโฮลิ3เห็นแล้วครับ1นัด
敌方装甲被击中，
391 ไหม แม่เขาหันมาทางนี้ด้วย เพจล่างยังเห็นอยู่ครับ 402แล้วเพื่อนในทีมเก็บเรียบร้อย
重创目标。
ซอยยับยับเนี่ยบอกเลยว่าซอยยับยับเนี่ย T30 เล็งให้สุดแล้วซัดครับ365ได้แทร็กด้วยแล้วเพื่อนเก็บไปเรียบร้อย แหม ไล่ตีโอบเลยครับ ไล่ตีโอบเลยวิ่ง เก็บ2คันที่เหลือ277แล้วก็ Object 705A วิ่งเร็วซะด้วยนะเกือบเกือบ60เลยนะ277ตรงนี้1นัดเข้าไปครับ398อีกนัดหนึ่งครับ
重创目标。
421แล้วก็หันมายิง Object 705A เพราะว่าเลือดเหลือเยอะ
敌方装甲受损。
385เรียบร้อยครับโอ้โห3 kill แต่ว่า damage เป็นหมื่นนะ ในเกมนี้ก็เอ็มแตกไปเรียบร้อยได้ Ace Tanker มานะครับได้เหรียญ High Caliber ด้วยปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Confederate หรือว่าสัมพันธมิตรนะครับได้เงินมา130,000ครับประสบการณ์ 2,583 แล้วก็พันธบัตรอีก7ใบ ก็ชื่อในเกมก็ The Returner คุณเก่งคนเดิมนะครับยิงไปทั้งหมด 1,804 damage 3 kill ด้วยกันค่าประสบการณ์ดิบนี้ 1,640 เลยนะสูงมากเลยทีเดียว ยิง 39 นัดเข้าเป้า 37 พลาดไปแค่ 2 นัดนะ เจาะเกราะ 29 นะครับ ได้ไม่รวม 10,000 แล้วก็มีบล็อกไป 1,280 แล้วก็มี assist อีก 1,110 นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 9,000 ค่ากระสุน 100,000นะ เพราะว่าใช้ลูกทองไปหลายหลายนัดอยู่ ลูกธรรมดาก็เอาไปนะ ไม่ใช่เอาแต่ลูกทองไป แต่ว่าอย่างว่าแหละ tier 10ด้วยเนาะก็ดียังดีว่าเกมเนี้ยทำคะแนนดีก็ยังเหลือมาใช้ 24,000 นะ เป็นรถพรีเมียม tier 10 คันนี้มันก็คือ 121B นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามี skin เข้ามา ก็เป็นรถที่น่าเล่นคันหนึ่งนะครับ น่าเล่นมากๆ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติต่างๆ ด้วยความเป็น versatile นะ มันก็มีอะไรให้เยอะแยะมากมายเลย มีทั้งความเร็วความคล่องตัวโหลดเร็ว DPM ดีนะ เกราะดีใช้ได้นะครับ แต่ว่ามุมกดอาจจะน้อยไปนิดนึง ถ้าเล่นได้ก็ถือว่าดีมากๆสำหรับคันนี้นะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณเก่งด้วยนะครับ คุณเก่ง The Returner ที่เอาคลิปมันๆ มาให้ได้ชมกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ